สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ สาม เอ็ม Movie หากไม่เคยทำผิดแล้วเมื่อไหร่จะเรียนรู้ความถูกต้องชีวิตคนเราย่อมผิดพลาดกันได้บางครั้งเราทำดีกับคนผิดและบางครั้งเราทำผิดกับคนดีฉะนั้นแล้วต้องเดินออกห่างจากบางสิ่งเพื่อเราจะได้เข้าใจความจริงอะไรบางอย่างนะครับและหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่าเด็กเดนปี สองพันห้า ครับจะเป็นเรื่องราวของพวกกลุ่มแก๊งเด็กวัยรุ่นนะครับที่พวกเขานั้นชอบตีรันฟันแทงสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านชาวช่องไปทั่วจนทำให้มีผู้บริสุทธิ์นั้นต้องได้รับลูกหลงจากความเดือดร้อนที่พวกเขาได้ก่อสร้างขึ้นเพียงเพราะวัยคึกคะนองรักศักดิ์ศรีและทำอะไรโดยไม่คิดนะครับเมื่อถูกจับได้จึงถูกส่งตัวเข้าไปดัดสันดานในกรมทหารและเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ก็สามารถรับฟังผมสปอยได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ มาที่ฉากต้นเรื่องเลยครับเรื่องราวของเด็กเดนได้เริ่มต้นขึ้นในมหาวิทยาลัยชาญพี่ชายที่แสนดีเขารักน้องสาวของเขามากๆอิ๋วเป็นน้องสาวสุดที่รักของพี่ชาญอนาคตของอิ๋วเรียนจบและกำลังจะมีงานดีๆทำรออยู่และคนอย่างพี่ชาญก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้น้องสาวมีความสุขมากที่สุดหลายเดือนผ่านไปในตรอกซอกซอยแคบๆได้มีเด็กวัยรุ่นช่างกลดักกระทืบคู่อริอยู่แว่นอดีตเด็กนักเรียนช่างกลรุ่นพี่ที่ถูกไล่ออกไปแล้วได้พารุ่นน้องมาไล่กระทืบเด็กช่างกลจากโรงเรียนอื่นพวกเขาเผาเสื้อและยึดหัวเข็มขัดของโรงเรียนคู่อริทำให้ขิงเด็กช่างกลที่ถูกดักเล่นโกรธแค้นและต้องเอาคืนแน่ๆหลายวันต่อมาแจ็คเด็กมอต้นขาสั้นได้แอบโดดเรียนและเอาเสื้อผ้าของเด็กช่างกลมาใส่ส่วนเกียงก็ได้มาตามแจ็คไปซ้อมดนตรีแต่ว่าแจ็คก็ไม่สนใจเพราะเขาอยากจะใส่เสื้อผ้าเด็กช่างกลไปจีบสาวมันดูเท่ดีมากๆในเย็นวันนั้นได้มีประชาชนชาวบ้านคนบริสุทธิ์ออกมาทำมาหากินและใช้ชีวิตตามปกติเป็นเวลาเดียวกับเด็กช่างกลทั้งสองฝ่ายได้ยกพวกเพื่อนัดให้มาเจอกันในบริเวณถนนใหญ่ในตอนนั้นแจ็คที่กำลังจีบสาวก็ได้มีเรื่องกับเด็กช่างกลโรงเรียนอื่นด้วยจากนั้นไม่นานทั้งสองฝ่ายจึงวิ่งกรูเข้าหากันแล้ววิ่งเข้าใส่ตีกันอย่างบ้าคลั่งเพื่อประกาศศักดาว่าใครเจ๋งกว่าพวกเขาทำไปเพราะความคึกคะนองแต่มันสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่อยู่แถวนั้นชาวบ้านประชาชนโดนลูกหลงในขณะที่กำลังชุลมุนกันอยู่โดยที่ทั้งสองฝ่ายไม่สนหน้าอินหน้าพรหมอะไรทั้งนั้นจู่ๆก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้นสองนัดหนึ่งนัดได้ปักไปที่หลังของอิ๋วน้องสาวของชาญที่กำลังจะมีอนาคตที่ดีส่วนคุณยายผู้โชคร้ายที่มากับหลานก็ถูกลูกหลงไปด้วยเช่นกันจากนั้นไม่นานตำรวจได้นำกำลังมาสลายและจับตัวผู้ก่อเหตุไปได้บางส่วนแจ็คกับเกียงก็ติดร่างแหถูกจับไปด้วยจากนั้นผู้หญิงและคนแก่ที่ถูกยิงได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเด็กน้อยที่มากับคุณยายได้แต่ถามคนรอบข้างไปว่าคุณยายผมจะตายหรือเปล่าครับผมคิดถึงคุณยายคุณยายของผมจะเป็นอะไรไหมครับพี่ชาญเองก็ได้แต่หลั่งน้ำตาคิดถึงเรื่องราวในอดีตความผูกพันที่เขารักน้องสาวตลอดเวลาที่ผ่านมามันกำลังจะถูกพรากไปจากชีวิตของเขา ในตอนนั้นเด็กน้อยและชาญได้เห็นข่าวในทีวีว่าชาวบ้านกำลังด่าพวกเด็กนักเรียนที่ชอบตีกันเป็นประจำแต่ละคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพฤติกรรมของเด็กพวกนี้เป็นเหมือนขยะสังคมน่าเบื่อหน่ายสร้างความเดือดร้อนให้คนบริสุทธิ์ไม่เว้นแต่ละวันถ้าเป็นไปได้ก็จับให้เด็กพวกนี้ไปอยู่ไกลๆเลยจากนั้นพวกเด็กช่างกลที่ตีกันก็ถูกจับส่งตัวให้มาอยู่ที่ค่ายทหารเพื่อฝึกและดัดสันดานและผู้กองก็ได้รับจดหมายว่าให้หาตัวคนร้ายที่เป็นมือยิงคนแก่และหญิงสาวจนได้รับบาดเจ็บจากนั้นจ่าสมรทหารผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ในค่ายได้มาสั่งให้พวกเด็กนักเรียนทุกคนไปยืนเข้าแถวแต่ขิงไม่ยอมทำตามคำสั่งแถมยังผลักจ่าสมรทำให้จ่าสมรเธอก็ต้องใช้ความรุนแรงเพื่อหยุดพฤติกรรมที่ก้าวร้าวของพวกเด็กนักเรียนช่างกลแจ็คกับเกียงเองที่เห็นแบบนั้นก็ต้องรีบวิ่งไปเข้าแถวเหมือนกันแต่เข้าแถวกันไปได้สักพักพวกเด็กช่างกลก็เกือบจะมีเรื่องกันอีกทำให้จ่าสมรเธอพูดออกไปว่านี่ถ้าใครยังไม่เลิกกวนตีนแล้วก็จะโดนหนักกว่านี้อีกนะจนสุดท้ายพวกเด็กนักเรียนก็ไม่มีใครกล้าหือตกกลางคืนผู้กองและพวกทหารก็ได้มาประชุมกันว่าจะทำยังไงถึงจะหามือปืนตัวจริงได้แต่ในขณะนั้นเองพวกเด็กช่างกลก็เกิดการตะลุมบอลในห้องนอนกันอีกครั้งทำให้ผู้กองต้องเรียกเด็กนักเรียนช่างกลที่ตีกันทั้งสองฝ่ายไปยืนที่กลางสายฝนและพวกเขาก็เค้นความจริงให้สารภาพมาซะว่าใครคือมือปืนตัวจริงเพราะไม่อย่างนั้นจะต้องยืนกลางสายฝนนี้ทั้งคืนและจะไม่ได้นอนจนกว่าจะมีคนสารภาพหรือซัดทอดมาซะดีๆทหารไล่ถามพวกรุ่นน้องทีละคนไปเรื่อยๆจนทำให้มีรุ่นน้องคนหนึ่งที่รู้สึกกลัวและปริปากบอกความจริงว่ามือปืนเป็นใครทางด้านกลุ่มของแว่นก็รวมตัวกันเตรียมตัวจะแหกค่ายไปและพวกเขาก็ทำได้สำเร็จขโมยรถบัสของทหารขับหนีออกไปเมื่อพวกทหารรู้ตัวจึงสั่งให้นำกำลังรีบสะกดรอยตามไปซึ่งบนรถบัสก็ไม่ได้มีแค่กลุ่มของแว่นแต่ยังมีกลุ่มของขิงเกียงและแจ็ครวมถึงคนอื่นๆที่ตามมาด้วยรวมๆแล้วก็ประมาณสิบกว่าคนเมื่อพวกเขาขับรถหนีออกไปได้สักพักก็ไปเจอทางตันและหลงทางทำให้รถนั้นจอดอยู่กับที่ในขณะที่มีบางคนกำลังจะเดินลงจากรถจู่ๆก็ได้มีกลุ่มทหารอีกกลุ่มหนึ่งยิงเข้ามานะครับซึ่งพวกเขาคิดว่านี่คือกลุ่มของทหารแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับกลุ่มที่ยิงขึ้นมาครับมันคือกลุ่มของโจรหน้าแดงที่จะอยู่ตามชายแดนนั่นแหละครับเพราะว่าพวกเขาขับหลงมาจนถึงสุดเขตชายแดนแล้วพวกเขาหลบอยู่ในรถตั้งแต่มืดจนถึงเช้าพอโผล่หน้าออกไปพวกมันก็ยิงสวนมาทันทีในตอนนั้นรุ่นน้องอย่างมาโนดเขาเป็นคนขี้กลัวที่สุดได้บอกให้พี่แว่นนั้นมอบตัวเถอะเพราะพวกเขาเองก็กลัวตายขืนดันทุรังทำแบบนี้ต่อไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นในตอนนั้นดุสิตอาจารย์ที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาเอกและเป็นอาจารย์เพียงคนเดียวที่แฝงตัวเข้ามาอยู่กับพวกนักเรียนก็ได้พยายามพูดเตือนสติแว่นไปด้วยว่าให้มอบตัวโทษหนักจะได้กลายเป็นเบานายจะทำให้เรื่องมันวุ่นวายยุ่งยากแบบนี้ทำไมแกแค่ฝึกไม่กี่วันเนี่ยมันจะตายเหรอแต่แว่นก็ได้บอกไปว่าใช่กูจะตายขนาดพ่อแม่ยังบังคับกูไม่ได้เลยนับภาษาอะไรกับพวกทหารพวกเราตีกันมันก็มีคนเจ็บเป็นเรื่องธรรมดาที่ผู้ใหญ่ยังตีกันได้เลยในทีวีเนี่ยพวกเราเห็นกันอยู่ทุกวันถ้าจะโทษอ่ะก็ต้องโทษกันหมดทุกคนรวมถึงผู้ใหญ่อย่างอาจารย์ด้วยในตอนนั้นใหม่ศิลปินข้างถนนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้แต่กลับต้องถูกจับและติดร่างแหมาด้วยก็ได้พูดจาไม่เข้าหูแจ็คจนทั้งคู่เกือบจะมีเรื่องกันแต่สุดท้ายก็ถูกห้ามเอาไว้ได้ จากนั้นโต้งจึงขออาสาตัวเองลงไปดูลาดลาวว่าเหตุการณ์สงบหรือยังพอโต้งเดินลงไปได้สักพักสุดท้ายเขาก็ถูกยิงจนเสียชีวิตเมื่อพวกเขาสบโอกาสจึงรีบลงมาจากรถบัสและวิ่งหนีออกไปโดยที่ไม่รู้ทิศรู้ทางโดยที่ไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังวิ่งเข้าไปในเขามรณะซึ่งมันเป็นดงของกลุ่มโจรหน้าแดงซึ่งในระหว่างนั้นเองเหล่าบรรดาหน่วยรบพิเศษกำลังจะออกล่าโจรหน้าแดงพอดีและพวกเขาได้ดักจับสัญญาณวิทยุของกลุ่มพวกโจรหน้าแดงจึงได้รู้ว่ามีนักเรียนที่ถูกส่งมาฝึกในค่ายทหารแหกด่านเข้ามาและหลงเข้าไปในหุบเขามรณะและหัวหน้าหน่วยรบพิเศษก็คือชาญพี่ชายของอิ๋วที่ถูกพวกเด็กเดนยิงไปนั่นเองเมื่อหัวหน้าอย่างชาญรู้ว่าพวกเด็กนักเรียนหลงเข้ามาเขาเองก็ไม่สนและสั่งให้ลูกน้องนำกำลังไปบุกโจมตีพวกโจรหน้าแดงหมดทุกคนโดยที่ไม่สนว่าเด็กนักเรียนจะโดนลูกหลงหรือไม่จากนั้นพวกเขาจึงนำกำลังและไปรบกับพวกโจรหน้าแดงซึ่งในตอนนั้นพวกเด็กนักเรียนได้ติดอยู่ตรงกลางแม่น้ำพอดีแต่หัวหน้าหน่วยรบพิเศษอย่างชาญเขาก็ไม่สนใจสั่งให้ลูกน้องถล่มโจรหน้าแดงต่อไปจากนั้นหัวหน้าชาญเขาก็ได้คิดทบทวนเรื่องราวทั้งหมดว่าวีรกรรมของพวกเด็กนักเรียนมันสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านและคนบริสุทธิ์มากขนาดไหนจนกระทั่งจ่าวินัยได้มาขอรับคำสั่งจากหัวหน้าชาญอีกครั้งว่าจะปล่อยให้เด็กนักเรียนตายหรือจะช่วยเด็กนักเรียนก็ออกคำสั่งมาได้เลยพวกเขาพร้อมทำตามคำสั่งหัวหน้าชาญได้ยืนคิดอยู่สักพักจากนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะไปช่วยเด็กนักเรียนขึ้นมาและพวกหน่วยรบพิเศษทุกคนก็ได้ตะโกนให้เด็กนักเรียนนั้นรีบขึ้นมาฝั่งนี้เพราะฝั่งนั้นคือกลุ่มของพวกโจรหน้าแดงกลุ่มของพวกขิงได้หนีตะเกียกตะกายตัวเองพยายามวิ่งเข้าไปหาพวกกลุ่มของหน่วยรบพิเศษรวมถึงแจ็คกับเกียกเองก็ถูกพวกหน่วยรบพิเศษช่วยเอาไว้ได้แต่กลายเป็นกลุ่มของแว่นสี่คนที่พวกเขาไม่ยอมหนีกลับไปหาพวกหน่วยรบพิเศษเพราะกลัวจะถูกส่งกลับสู่ค่ายทหารและสุดท้ายพวกเขาก็ถูกจับได้สามคนส่วนโจที่ถูกยิงที่ขาจนเขาเดินไม่ทันเพื่อนเขานั้นโชคดีที่ไม่ถูกจับและเขาก็ต้องตะเกียกตะกายตัวเองวิ่งย้อนกลับไปเพื่อไปหาหน่วยรบพิเศษและบอกว่าเพื่อนของเขาถูกจับตัวไปเมื่อเหตุการณ์สงบลงค่ายทหารได้แฟกโฉมหน้าของมือปืนที่ยิงคนแก่มาให้กับหัวหน้าชาญหน่วยรบพิเศษหัวหน้าชาญเดินไปสำรวจใบหน้าทีละคนและคนที่เป็นคนลงมือยิงคนแก่ก็คือโด่งทำให้หัวหน้าอย่างชาญเองเขาโกรธมากๆที่คนบริสุทธิ์จะต้องมาตายเพราะพวกขยะสังคมเด็กเดนพวกนี้หัวหน้าชาญซัดโด่งด้วยความโกรธแค้นก่อนที่อาจารย์ดุสิตจะมาห้ามเอาไว้และบอกกับหัวหน้าชาญไปว่าพวกคุณไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายเด็กนักเรียนเพราะพวกเขายังเป็นเด็กยังมีความคึกคะนองทางที่ดีคุณควรจะให้โอกาสพวกเขาใครที่ทำผิดก็ว่าไปตามกฎหมายคุณจะมาควบคุมเราและใช้ศาลเตี้ยแบบนี้ไม่ได้หัวหน้าชาญเองก็ได้เถียงไปว่าไม่ใช่เพราะศาลเตี้ยหรอกเหรอที่พวกมึงทุกคนได้มายืนอยู่ที่นี่และที่นี่มันอยู่นอกเหนือขอบเขตของกฎหมายไทยที่จะคุ้มครองกูจะทำอะไรก็ได้อาจารย์ดุสิตเองก็ได้บอกให้หัวหน้าชาญนั้นลองให้โอกาสเด็กได้กลับเนื้อกลับตัวกลับใจลองดูหน้าเด็กนักเรียนสิมันก็เหมือนกับลูกหมาที่เชื่องตัวหนึ่งทำอย่างกับว่าพวกคุณน่ะไม่เคยมีลูกมีหลานอย่างนั้นแหละและอาจารย์ดุสิตได้บอกไปว่าถ้าเด็กนักเรียนสามคนนั้นเป็นอะไรขึ้นมาพวกคุณจะต้องรับผิดชอบจ่าวินัยที่เห็นว่าอาจารย์ดุสิตพูดจาไม่ระวังปากและก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยวิ่งเข้ามาซัดอาจารย์ดุสิตและบอกไปว่าถ้าไม่รู้เรื่องอะไรอย่าพูดมากดีกว่าทางด้านกลุ่มของแว่นก็ได้ถูกพวกกลุ่มหัวหน้าโจรหน้าแดงจับตัวมาที่ค่ายของพวกมัน ในตอนนั้นมาโนที่กลัวสุดขีดได้ขอร้องยกมือไหว้และเขาขอร้องให้โจรหน้าแดงปล่อยตัวเขากลับบ้านทำให้หัวหน้าของพวกมันโกรธมากๆและยิงไปที่ไหล่มาโนจนเขานั้นสลบไปและหัวหน้าโจรได้ส่งปืนให้กับเต้ยจัดการยิงเพื่อนของตัวเองซะเพราะเขาจะรับคนเข้ากลุ่มเฉพาะคนที่ใจถึงเท่านั้นเต้ยจึงพูดด่าแว่นสารพัดว่าเป็นเพราะมึงคนเดียวที่ทำให้พวกเราต้องมาอยู่ที่นี่และทำให้เพื่อนอย่างมาโนต้องตายและสุดท้ายเต้ยก็ทำไม่ลงเพราะถึงยังไงพวกเขาก็ยังคงเป็นเพียงเด็กนักเรียนช่างกลธรรมดาที่ไม่สามารถฆ่าเพื่อนได้ลงคอหัวหน้าโจรจึงได้มอบปืนให้กับแว่นซึ่งแว่นเองเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากๆต่อให้ทั้งคู่จะเป็นเพื่อนกันแต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องเอาชีวิตรอดแว่นก็ไม่ลังเลที่คิดจะเก็บเพื่อนตัวเองด้วยความที่เขาถูกไล่ออกจากโรงเรียนทำให้เขาเองถ้ากลับไปก็จะติดคุกและในตอนนั้นเองทำให้เต้ยพูดออกมาหมดทุกอย่างว่าความจริงแล้วมือปืนที่เป็นคนยิงอิ๋วก็คือแว่นนั่นเองทำให้แว่นโกรธจัดและยิงเต้ยไปที่ไหล่ซ้ายซึ่งในตอนนั้นเองหัวหน้าชาญที่ปลอมตัวมาเป็นพวกโจรหน้าแดงได้ยินและก็ฟังเหตุการณ์หมดทุกอย่างและเขาก็ได้รีบจัดการเก็บพวกโจรหน้าแดงทุกคนและเกิดการยิงปะทะกันเกิดขึ้นก่อนที่จะรีบช่วยพวกเด็กนักเรียนทั้งสามคนหนีออกมาจากค่ายพวกกลุ่มโจรหน้าแดงได้เมื่อหัวหน้าชาญช่วยพวกเด็กนักเรียนทุกคนออกมาได้กลายเป็นพิวแว่นที่ถูกจัดหนักจัดเต็มที่สุดหมวดชาญชี้ให้แว่นนั้นดูไปที่ใบหน้าของผู้หญิงคนนี้และถามว่ามึงจำผู้หญิงคนนี้ได้ไหมแต่แว่นก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้หญิงคนนี้คือใครหัวหน้าชาญได้บอกไปว่ามึงพรากน้องสาวไปจากกูซึ่งในตอนนั้นอาจารย์ดุสิตที่รู้ความจริงเหมือนกันก็ช็อกมากๆก่อนที่แว่นจะโดนจัดหนักจัดเต็มอีกครั้งจากบาทาที่หุ้มไปด้วยรองเท้าคอมแบทแว่นพยายามยกมือไหว้และพูดคำว่าผมขอโทษผมผิดไปแล้วอย่าฆ่าผมเลยอย่าทำอะไรผมเลยและจากนั้นไม่นานหัวหน้าชาญก็ดูอ่อนแรงลงไปเพราะว่าเขานั้นถูกยิงไปที่หลังนั่นเองครับแต่เรื่องมันก็ยังไม่จบง่ายๆจ่าวินัยเองก็ได้มาจัดหนักจัดเต็มใส่แว่นต่อและบอกไปว่าพวกมึงเห็นหรือเปล่าหัวหน้าต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยพวกมึงที่เป็นคนยิงน้องสาวเขาทำให้แว่นเองก็สำนึกผิดแทบไม่ทันซึ่งในตอนนั้นเองพวกกลุ่มโจรหน้าแดงก็ได้บุกมาที่ค่ายพอดีทำให้พวกเขาต้องวิ่งหนีและเกิดการปะทะเพื่อเอาชีวิตรอดอีกครั้งจากนั้นภาพก็ตัดมาที่โรงพยาบาลหัวหน้าชาญที่ได้รับบาดเจ็บก็นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลใกล้ๆกับน้องสาวและเขาก็ได้รับข่าวดีว่าน้องสาวของเขาชีพจรกลับมาเต้นอีกครั้งส่วนแจ็คเกียงและใหม่เองก็รอดชีวิตกลับมาและพวกเขาก็กลายเป็นเพื่อนกันและเปิดวงดนตรีซ้อมด้วยกันเพื่อหารายได้พิเศษและคุณยายที่ถูกยิงก็ยังไม่ตายนะครับอาจารย์ดุสิตก็รอดกลับมาและเขาก็เรียนจนจบปริญญาเอกส่วนแว่นหลังจากที่ได้รับโทษตามกฎหมายก็ได้กลับมาตั้งใจเรียนกลับเนื้อกลับตัวกลับใจและเรียนจนจบอีกครั้งส่วนเต้ยก็ตั้งใจเรียนจนจบเช่นกันมาโนดที่ปอดแหกที่สุดถึงแม้ว่าจะถูกยิงแต่เขาก็ยังไม่ตายหลังจากเรียนจนจบก็ได้เดินตามความฝันตัวเองเตรียมออกเทปเป็นศิลปินนักร้องนักเรียนโด่งที่เป็นมือปืนยิงคนแก่ก็ได้ลาออกจากโรงเรียนกลับเนื้อกลับตัวกลับใจออกไปทำธุรกิจบันเทิงจนร่ำรวยมากๆส่วนขิงก็ได้ซุ่มเรียนจนจบและได้ย้ายตามครอบครัวไปอาศัยอยู่ที่สกอตแลนด์ทางด้านจ่าชาญที่ปกป้องเด็กนักเรียนได้สำเร็จแต่ว่าเขาก็ต้องสูญเสียลูกน้องไปหลายนายเหมือนกันทำให้เขาต้องลาออกจากการเป็นหน่วยรบพิเศษเพื่อแสดงความรับผิดชอบและมาเปิดบริษัทรักษาความปลอดภัยเพื่อจะได้อยู่ดูแลและใกล้ชิดกับน้องสาวมากขึ้นและเรื่องราวของเด็กเดนปี สองพันห้า ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยเด็กเดนครับ สองพันห้า ก็เป็นหนังที่สะท้อนสังคมนะครับวัยรุ่นไทยการเป็นวัยรุ่นนะครับอยู่ในช่วงวัยคึกคะนองนั้นกว่าจะโตมาเป็นผู้ใหญ่ได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับบางคนหลงเดินทางผิดถ้ากลับเนื้อกลับตัวกลับใจได้ทันอนาคตก็ยังรออยู่แต่สำหรับบางคนที่กลับตัวกลับใจไม่ทันพอรู้ตัวอีกทีก็อาจจะต้องไปอยู่ในคุกเพื่อรับโทษในสิ่งที่ตัวเองได้ก่อไว้แล้วนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่ารู้ตัวว่าอยู่ในช่วงของวัยคึกคะนองก็อยากจะให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับฟังไว้เป็นอุทาหรณ์เผื่อว่าจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเองได้และจะได้ไม่หลงเดินทางผิดนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ที่ช่อง สาม เอ็ม Movie ทั้ง YouTube และแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้มีความสุขกับการดูภาพยนตร์สวัสดีครับ